สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ใบทุเรียนที่เห็นอยู่นี้คือใบทุเรียนที่ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 นะครับเข้าไปในระบบ แนะนำในการใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ 10-15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ทุก 10 วันนะครับฉีดพ่น ต้นใบ แล้วก็โคน ส่วนใบแก่ จะชักนำดอกแล้วก็ใช้ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เพื่อไม่ให้แตกใบอ่อนนั่นเองนะครับ ในการใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ในสวนที่ศรีสะเกษสวนคอนบุรีและสวนที่ นาสาร นะครับก็เป็นจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดนครราชสีมานคร สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ ใช้ได้ผลนะครับท่านเห็นอยู่นี้ก็คือคอนบุรีของลุงวิระ นะครับ ก็ขอยืมภาพหน่อยนะครับสำหรับ ชาวสวนที่ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะ ใกล้ที่จะชักนำดอกกันแล้วนะครับถ้ามีใบตันใบแก่ ในช่วง ลมหนาวมา ก็จะมีการงดน้ำกันละนะครับในช่วงนั้นก็จะทำให้ มีการเตรียมที่จะออกดอก ปุ๋ยที่ใช้ในช่วง นี้นะครับนิยมใช้กันก็คือส่วนใหญ่แล้ว8 24 24 หรือ 12 24 12 ถ้าจะทำให้ ใบ มี เขาเรียกว่า ค่า CA ratio ที่เหมาะสมในการออกดอกก็อาจจะใช้การฉีดพ่นของ 0 52 34 อะไรเงี้ย นะครับ ในช่วงที่จะ ให้ สารกระตุ้นการออกดอกก็อาจจะใช้ไทโอยูเรียประมาณนี้นะครับที่ นิยมกันแต่ท่านผู้ชมอย่าไปใช้ บ่อย 0 5 2 3 4 ใช้ประมาณสัก ไม่เกิน2ครั้งนะครับเดี๋ยวใบมันจะเสียนะครับใบเสียก็จะทำให้ดอกร่วงได้วิธีการไว้ดอกนะครับไว้ที่ โคนนะครับโคนกิ่งนะครับเอาไว้เป็นกลุ่มนะครับ
ต้นนี้ก็ดก
อาจจะมีดอกเดียวที่ปลายกิ่ง อันนี้ก็เป็นงานวิจัยของ
ต้นนี้ยังเป็นห้างเยอยู่
ศูนย์วิจัย พืชสวนนะครับจันทบุรีนะครับแนะนำมา
เป็นห้างเย
ก็มีวิธีการอื่นนะครับอาจจะมีการดูแล้
ต้นนี ประมาณไข่นก
กิ่งไม่ให้ ทึบมากเกินไป อาจจะดูแลเรื่อง การฉีดพ่น ยา
สรุปแล้ว
กำจัดแมลงยากำจัดโรคนะครับ
ดกทุกต้น ปีนี้
แต่การใช้โปรตีนอะมิโน RD251 นี้เป็นหลักเลยครับท่านผู้ชมในช่วงที่บำรุงใบ ก็ใช้ได้ในช่วงชักนำดอกก็ใช้ได้ทุก10วันนะครับ ในช่วงที่ใบแก่ไม่ให้แตกยอดอ่อนเราใช้เยอะๆหน่อย20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับทุก10วัน แต่ช่วงปกติบำรุงใช้10 ซีซีต่อ น้ำ20 ลิตรหรือ
ต้นนี้เท้าไข่นก
1ขวดนะครับ500 ซีซี
นี่เท้าไข่นก
ต่อน้ำ 1,000 ลิตร
ต้นนี้
นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้ได้ผลดีมากนะครับ มีช่วงนี้ที่สุราษฎร์ธานีก็มีหลายรุ่นเลย มีทั้งรุ่น
นี่ต้นนี้ก็เท้าไข่นก
ติดผลแล้ว และรุ่นที่ผลผลิต มีขนาดใหญ่นะครับอายุก็ประมาณสัก70วันนะครับแล้วมีช่วงออกดอกนะครับ ในแปลงเดียวกันนะครับนั่นแหละครับ ผลลัพธ์ที่ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ทำให้ใบสมบูรณ์เขียวเข้มแข็งแรงนะครับ และมี เขาเรียกว่า ผลผลิตที่เป็นพรีเมียมเลย ผิวสวยสะอาด นะครับ ทั้งผลไม่มีไฟทอปธอร่ามาทำลาย ไม่มีผลเน่านะครับติดต่อเข้ามานะครับโปรตีนอะมิโน RD251 ช่วงนี้มีโปรโมชั่น6แถม4ขวด 0808959244 0808959244